สวัสดีค่ะ มาฟังเรื่องเล่าจิ้งจอกภูเขาหิมะกันต่อค่ะ ของสองสิ่งที่วางอยู่บนเตียงนั้นมาได้อย่างไร และเทาจื้ออันจะทำอย่างไรต่อไป กับเรื่องเล่าจิ้งจอกภูเขาหิมะ อี พี ที่ยี่สิบ ในยามนั้นด้วยความแตกตื่นตกใจเขารีบหยิบฉวยดาบวิเศษจะหลบหนี พลันฉุกคิดถึงเรื่องหนึ่งขึ้นมาได้ จึงย้อนกลับไป ค้นดูใต้ผ้าปูที่นอนของลุงช้าง แล้วก็พบกระดาษขาวแผ่นนั้น ข้าหันหลังกลับมาจะถอนลูกธนูอีกครั้ง ก็ได้ยินเสียงฝีเท้าของคนสามคนเดินมาถึงหน้าประตู ข้ารีบหลบซ่อนลงที่ใต้เตียง ผู้ที่เข้ามาคือมือเจ็ดดาวชาวหุนคีและจิวหุนเอียง สภาพในห้องตอนนั้นมืดมิด มือเจ็ดดาวจึงสั่งให้จุดไฟขึ้น ลูกธนูของข้ายังปักอยู่บนอกของลุงช้าง ยากนักจะอธิบายได้ แล้วขณะที่ข้าคิดจะหลบหนีก่อนไฟจะถูกจุด แขนข้าก็ไปกระทบถูกคนผู้หนึ่ง ที่แท้ใต้เตียงยังมีคนแอบซ่อนอยู่ก่อนแล้ว คนผู้นั้นจับมือเข้าไว้ พร้อมกระซิบว่าอย่าได้ส่งเสียงดัง ให้ออกไปพร้อมกัน เล่ามาถึงตรงนี้ ทุกคนต่างขมวดคิ้วมุ่น สีหน้าเคลือบแคลงสงสัยกับตัวละครใหม่ที่โผล่เข้ามา แต่ก็ยังต่างนิ่งฟังคำบอกเล่าต่อไป เมื่อจิวหุนเอียงถือโคมไฟมาถึง คนใต้เตียงก็ซัดอาวุธใส่ เสียงไฟดับดังพลึบ ห้องกลับมามืดมิดลงอีกครั้ง จากนั้นพลิกมือจะแย่งดาบวิเศษจากมือข้า แต่ข้ารวดเร็วกว่า กลิ้งตัวออกจากใต้เตียง โถมกระโจมออกมาก่อน คนผู้นั้นรีบตามมาติดๆ ข้าได้ยินเสียงมือเจ็ดดาวตะโกนว่าโจรร้าย พร้อมสะบัดฝ่ามือฟาดออกไปใส่คนผู้นั้น ข้ารีบวิ่งกลับเข้าห้อง ชวนพ่อข้าหนีออกจากตระกูลช้างในค่ำคืนนั้นเอง เรื่องราวก็เป็นเช่นนี้ กล่องเหล็กใบนี้ ลุงช้างเป็นคนมอบแก่ข้า ให้เอาไปซ่อนฝัง ก็ถือว่าข้าได้ทำตามคำสั่งเสียแล้ว ผู้คนของสำนักมังกรฟ้า เห็นลูกธนูของข้าปักอยู่ที่อกของลุงช้าง ย่อมเข้าใจว่าข้าเป็นผู้กระทำ น่าเสียดาย ที่ข้าไม่รู้ว่าคนใต้เตียงผู้นั้นเป็นใคร ไม่เช่นนั้นก็คงจะสามารถมาเป็นพยานให้กับข้าได้ แต่ยังดีที่ข้ามีหลักฐานชิ้นนี้ ว่าแล้วเทาจื้ออันก็ล้วงถุงแพรปักลายดอกไม้ออกมาจากอกเสื้อ ผู้คนที่เห็นต่างคาดกันว่าต้องเป็นฝีมือของช้างแชบุญเป็นแน่ ต่างเหลือบเหลียวมองชาวหุ้นคี ซึ่งตอนนี้กำลังตาแดงด้วยความอิจฉา บ้างจึงต่างลอบยิ้ม บ้างก็ต่างหัวเราะในใจ สิ่งเหล่านี้ใช้ออกมาทางสีหน้าอย่างปิดไม่มิด เถาจื้ออันล้วงกระดาษขาวออกมาแผ่นหนึ่ง ทำท่าจะส่งให้หลวงจีน แต่กลับลังเลเล็กน้อย ก่อนจะยื่นส่งให้เมียวเยี่ยกลัง นางรับมาแล้วคลี่ออกดู บนแผ่นกระดาษนั้นเขียนไว้ว่า ขอแสดงความยินดี กับผู้อาวุโสช่าง ที่ประกาศถอนตัวจากยุทธจักร เสพสุขรักษาชีวิตยืนยาว จากผู้เยาว์เฝ้ารอการสั่งสอน โอ้หุย ลายมือนั้นเป็นลายมือเดียวกับบัตรเชิญที่เด็กแฝดได้ส่งมาจริงๆมือเจ็ดดาวรับกระดาษแผ่นนั้นไปอ่านดู แล้วก็บอกว่า เป็นลายมือของโอหุยจริงๆเช่นนั้นแล้ว พวกเราก็เข้าใจจื้ออันผิดไป แล้วพลันเหลียวหน้าไปยังราชองครักษ์หลวงพลางกล่าวว่า ท่านราชองครักษ์ ถ้าเช่นนั้นแล้ว ท่านหลบอยู่ใต้เตียงของเจ้าสำนักช้างเพื่อทำการอันใด ท่านเป็นไส้ศึกให้กับจิ้งจอกภูเขาหิมะอย่างนั้นหรือ ทุกคนได้ฟัง ต่างมึนงงกับคำถามของมือเจ็ดดาว ราชองครักษ์หลวงเพียงหัวเราะเบาๆไม่ตอบคำอันใด มือเจ็ดดาวจึงกล่าวต่อว่า ค่ำคืนนั้น เราประมือกับคนใต้เตียงหลายกระบวนท่า ไม่เห็นหน้า จึงไม่รู้ว่าใคร แต่วันนี้ ตอนต่อสู้กับท่านกลางหิมะ กระบวนท่าเหล่านั้น ล้วนเป็นของโจรใต้เตียงทั้งสิ้น น่าเสียดายน่าเสียดาย ตำแหน่งสูงส่งของท่าน เป็นถึงราชองครักษ์หลวง แต่กลับไร้ศักดิ์ศรี แอบย่องเข้าห้องคนอื่นเพื่อลักขโมยเช่นนี้ ราชองครักษ์หลวงนิ่งฟังคำกล่าวพาดพิงถึงตนจนจบความ สุดท้ายจึงหัวเราะร่าแล้วกล่าวว่า <laughs> มิผิด ผู้ที่หลบซ่อนอยู่ใต้เตียงคืนนั้นเป็นเราเอง แล้วที่กล่าวหาเราเรื่องลักขโมย ก็ถูกต้อง เพียงแต่การลักขโมยครั้งนี้ เนื่องจากเป็นราชโองการของเบื้องบนที่สั่งมา แล้วหยุดพูดโดยสีหน้าภาคภูมิใจ พร้อมล้วงซองสีเหลืองออกมาจากอกเสื้อ หน้าซองเขียนว่า ลับเฉพาะ มันล้วงกระดาษสีเหลืองแผ่นหนึ่งออกมาแล้วอ่านเสียงดังว่า คำสั่งลับเฉพาะ ให้องครักษ์ขั้นที่หนึ่ง เล้างวดเหาะ ดำเนินการตามแผน อย่าให้ได้ผิดพลาดเป็นอันขาด ใส่จงกวง จบคำก็กางกระดาษสีเหลืองแผ่นนั้นให้ทุกคนได้ดูกันทั่วหน้า พอเห็นตราประทับสีเหลืองทุกคนก็รู้ว่า เป็นคำสั่งลับเฉพาะของผู้ดูแลกองราชองครักษ์จริงๆไซจงกัวเป็นยอดฝีมืออันดับหนึ่งของแมนจู คนผู้นี้เป็นที่วางใจของกษัตริย์แมนจูยิ่งนัก ตามจริง เรื่องนี้สืบเนื่องมาจากเจ้าสำนักช้างของพวกท่านนั่นแหละ มีอยู่วันหนึ่ง ไซจงกวง เชิญพวกเราสิบแปดองครักษ์ไปกินเลี้ยง พอพวกเราไปถึง ไซจงกวงก็บอกว่า มีจอมยุทธผู้หนึ่ง จะแนะนำให้พวกเรารู้จัก วันนั้น ไซจงกวง พาคนผู้หนึ่งออกมา กล่าวว่า ท่านผู้นี้คือเจ้าสำนักมังกรฟ้าฝ่ายเหนือ ที่มีชื่อเสียงขจรไกล ฉังกุยลง พวกเราต่างมองหน้ากัน งงงันสงสัยยิ่งนัก ชาวยุทธจักรมาเกี่ยวข้องอะไรกับราชสำนัก จวบจนกระทั่งดื่มกินเสร็จ เข้าสู่ห้องน้ำชาด้านข้าง ไซจงกวงจึงพูดขึ้นว่า พี่ช้างท่านนี้ แม้จะเป็นชาวยุทธ ก็มีใจรักชาติ ภักดีต่อกษัตริย์แมนจู ที่มาเมืองหลวงครั้งนี้ ก็เพื่อจะถวายขุมทรัพย์จำนวนหนึ่งแก่ราชวงศ์ ขุมทรัพย์นี้ เป็นเงินทองที่เจ้าช่วงอ๋องรีดไถไปจากชาวปักกิ่ง เมื่อครั้งเข้ายึดครอง แต่ขุมทรัพย์นี้ ต้องใช้เบาะแสสองอย่างรวมกัน จึงจะสามารถหาพบได้ หนึ่งคือดาบอาญาสิทธิ์ของเจ้าช่วงอ๋อง ซึ่งตอนนี้อยู่ในการครอบครองของสำนักมังกรฟ้า สองคือลายแทงที่ซ่อนขุมทรัพย์ ซึ่งเป็นสมบัติของตระกูลเมียวตลอดมา พวกเรา แม้อยู่ในราชสำนัก แต่ก็ยังได้ยินชื่อเสียง พิชิตทั่วแผ่นดิน ไร้คนต่อต้านของพุทธหน้าทอง ว่าร้ายกาจเพียงใด ชังกุยหลงเห็นพวกเราทำสีหน้ายุ่งยากใจ จึงเผยยิ้ม บอกว่า ที่มาวันนี้ ก็เพราะมีอุบายจัดการกับพุทธหน้าทองแล้ว จึงกล้ามารบกวนพวกเราทั้งหลาย พร้อมบอกเล่ากลอุบายให้พวกเรารับฟัง ซึ่งทุกคนก็ยอมรับว่าเป็นอุบายที่ดี วันรุ่งขึ้น ฉังกุยลงลากลับไปแล้ว ใส่จงกวง ยังคิดเคลือบแคลงสงสัยในจุดประสงค์ของช้างกุยลง ในเมื่อมันไม่คิดรับราชการ ไม่หวังร่ำรวย อยู่ดีๆ จะส่งของล้ำค่านี้ให้แก่ราชวงศ์ด้วยสาเหตุอันใด จึงส่งพวกเรา กระจายออกหาความจริง เราออกจากปักกิ่งได้ไม่นาน ก็ได้ยินข่าวช้างกุยลง จัดงานถอนตัวออกจากยุทธจักร เราจึงเดินทางไปแสดงความยินดี เมื่อพบหน้ากัน เจ้าสำนักช้าง ต้อนรับขับสู้เราเป็นอย่างดี ที่แท้ มีเรื่องหนึ่ง ที่อยากไหว้วานเราทำนั่นเอง เรื่องที่เจ้าสำนักช้างอยากให้ราชองครักษ์หลวงทำนั้นคืออะไร จะเกี่ยวพันกับผู้ใดอีกหรือไม่ มาติดตามกันต่อในตอนหน้านะคะ ฟังกันแล้วชอบไม่ชอบอยากแนะนำที่ตรงไหนทิ้งข้อความเอาไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ จะได้เก็บเอาไปปรับปรุงในครั้งหน้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังในวันนี้ และพบกันใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ